สวัสดีครับทุกคน อยู่กับน้องบอยครับน้องบอย น้องบอยของเรานะครับ ชื่อเต็มๆก็เก่งบอยคงนะครับ ไม่ใช่เก่งบอยหงสา วันนี้ผมก็ มาเล่นโปรเจกต์ชื่อว่า ภัยสังคมโปรเจกต์ซีซั่น1นะครับ ซีซั่น2ไม่หมาแค่มีแค่ซีซั่นเดียวเองใช่ครับ แล้วอีกอย่าง ผมแค่ ตอนเนี้ย มันใกล้จะจบโลแล้วดิใช่ผมเพิ่งไลฟ์ผมไอไลฟ์สดไปตั้งแต่ของวันที่22 เดือน10เวลาประมาณ2 ทุ่มใช่ ผมอะ ไลฟ์ไลฟ์ช้านะครับเพราะว่าพอดีผม มือใหม่ครับไม่ใช่มือใหม่ นะครับทุกคน เสียใจว่ะอาจารย์ศิลป์ไม่มาดิ แย่จัง ถ้ามาก็คงจะดีนะ โอ้ยแย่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  วันนี้ผมอยู่กับคนนึงนะครับ ที่เรียกว่าน่ารักเลยแหละ ชื่อตอนนี้ผมอยู่ห้องของเอมี่นะครับเป็นผู้หญิง คนนี้อยู่เป็นของ นักเรียนนักเรียนแพทย์นะครับ น่ารักเลยแหละคนนี้ เจอกันนะครับทุกคนฝันดีนะครับ ขอ อย่านอนดึกมากนะเด็กดื้อ ฝันดีครับทุกคนผมรักทุกคนอยู่แล้ว แต่ห้ามนอนดึกนะเดี๋ยวเป็นเด็กดื้อไม่ดีแมวแมวผมไม่ชอบ เจอกันทุกคน